ครับ แล้ว ข้าวนี่คนสงสัยมากนะครับข้าวเปลือกที่ให้กินนี่เป็นข้าวเหนียวหรือเป็นข้าวเจ้าครับอาจารย์ครับ
คือมันแล้วแต่เราหาได้ คืออย่างถ้าเราอยู่แถวที่มีข้าวเหนียวแต่ไม่มีข้าวเจ้าขายอะเราก็ต้องกินข้าวเหนียวไก่มันปรับสภาพได้เอง
ครับ ครับ
ไม่ใช่เราอยู่ภาคกลางเราจะเอาข้าวเปลือกข้าวเหนียวมาให้ไก่กินกินหมดแล้วไปซื้อที่ไหนอ่ะ
ครับ
ขับรถไปอีสานเหรอโอ้ยก็เกินไปละก็กินข้าวของภาคกลางก็คือข้าวธรรมดา
ครับ อ๋อ ไม่เกี่ยวนะครับ
ไม่เกี่ยว
ครับ
เห็นป่ะหาของให้มันหาง่าย
ครับ
แล้วก็มีให้มันกินทุกวันโดยไม่ขาด
ครับ
ก็คือเป็นสิ่งที่เราไม่ต้องขวนขวาย
ครับถ้าเลี้ยงแล้วยากก็ไม่ต้องเลี้ยงใช่ไหม
เราไม่ต้องไปหามัน
ครับ
เห็นป่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆมีคำถามอะไร ทักมาถามอาจารย์ได้นะครับ ครับผลิตภัณฑ์นะครับ
มีใครอยากได้ผลิตภัณฑ์ว่าแจก
ครับถ้ามี คอมเมนต์มาเลยครับ
ใครอยากได้ก็แต่เดี๋ยวคุณต้องส่งค่าส่งมาเองนะครับแล้วเดี๋ยวเราส่งสินค้าให้ฟรี
ครับ
เดี๋ยวน้องปั๊มจะไปส่งให้
ครับ
ถ้าใครมีเดี๋ยวเขาแคปไว้เดี๋ยวเขากลับไปแล้วเขาจะส่งให้นะครับ
ครับ ครับ10ท่านแรกเลยครับ
นี่ครับ เป็นตรงนี้นะครับ
ครับ
ใครอยากได้ไปลองใช้ก็ดีนะครับ
ครับ
บรรยากาศดีครับหน้าบ้านผมเองเย็น
ครับ วันนี้ก็มาพบกันที่บ้านอาจารย์หมูนะครับ แล้วถ้าไก่ตัวเมียล่ะครับอาจารย์เวลาที่เราจะเลือก
ตัวเมียเราก็ต้องเลือกเหมือนกันก็คือเหมือนเราเลือกผู้หญิงสวยอ่ะ
ครับ
เห็นนะ เพราะเราอยากได้ให้มันแบบว่า ลูกสวยขายได้ก็ต้องเลือกตัวที่มันสวยสุดในฝูงมันอ่ะ
ครับ
ก็ต้องเป็นปากยาวมีร่องน้ำตาใส
ครับ
ขนรัดรัดตัว เห็นไหมยกเวลายกให้ขาห่างๆนี้เอาขาชิด
ครับ
ให้ขามันห่างเหมือนกับปั้นลอดไปได้ยิ่งดี
ครับ
แล้วก็ดูกระเบนหางใหญ่ๆปีกหนาๆมีสนับ
ครับ
แล้วก็บัวหลังใหญ่กันกุ้งแห้งก้อยเล็ก
ครับ
เลือกเหมือนตัวผู้เลย
ครับ แล้ว
ตัวเมีย
ที่เขาบอกว่ายกมาแล้วให้ขาต้องไขว้กันอันนี้จริงไหมครับ
ไอ้นั้น ผมไม่ค่อยสนใจ ผมสนใจอย่างเดียวก็คือแบบว่าที่มันยกมาแล้วขามันห่างๆอย่างเงี้ย
ครับ
จะดีกว่า
ครับ